ครับท่านผู้ชมครับ โกรฟีดพารวยวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับแปลงนาสาธิตการใช้โกรฟีดแบบสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็เป็นประจำใช้แบบต่อเนื่อง
ครับ ครับ
เรามาดูผลลัพธ์นะครับข้างหลังคือแปลงที่ใช้โกรฟีด เป็นแปลงที่อายุเท่าไหร่แล้วครับกี่เดือนแล้วครับเนี่ย ประมาณ
นี่เพิ่งได้เดือนเดียวฮะเดือนกว่า
1 เดือน
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับดูนะครับเราจะเห็นว่า มันเป็น ทุ่งข้าวที่เขียวชอุ่ม
ต้นจะแข็งสมบูรณ์
แล้วเป็นไง ต้นแข็งแรง
กอใหญ่ ใบเขียวเข้ม
ครับ นี่เลยท่านผู้ชมครับใบเขียวเข้มเลยฮะ
ดูกอ
เนี่ยครับ กอหนึ่งนะฮะ แตกกอออกมาได้ เดี๋ยวจะนับให้ดูนะฮะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26ขนาดกอที่นอกพื้นที่นานะครับ26ต้นต่อ1กอนั่นก็คือมันจะมีรวงข้าว
ครับ
26รวง นะครับท่านผู้ชมฮะสังเกตดูดีๆนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้โกรฟีด
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ไหนครับแปลงไหนครับ
ครับแปลงนี้
แปลงนี้เลย
อยู่ติดกันฮะเปรียบเทียบกันได้
อยู่ติดกันเลย เพียงแต่แยกคนละแปลง นี่ฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้องอธิบายเลย ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันคือวัชพืช ที่โต พ้นต้นข้าว
ครับผม
แต่แปลงของเราเป็นไงฮะมองไม่เห็นเลยนะครับ
ครับไม่มีวัชพืชเลย
ไม่มีวัชพืชเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าข้าวมันจะสูงไวกว่าวัชพืช
พอใช้โกรฟีดผสม ต้นข้าวมันจะสูงเร็วกว่า
ครับมันจะพุ่งเร็วกว่าวัชพืช
โอ้
ฮะพอแดดพอวัดต้นข้าวคุมแล้ววัชพืชจะไม่โตแล้ว
ครับ
ครับผม
โอ้โหเป็นการปราบวัชพืชไปในตัว
ครับผมครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนะฮะโกรฟีดพารวยถ้าท่านผู้ชมได้เห็นในเรื่องของการใช้แบบสม่ำเสมอแบบเป็นประจำแล้วก็ท่านจะได้ผลแบบนี้ครับและขอยืนยันนะครับโกรฟีด บริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นจำกัดเป็นบริษัทแรกในประเทศไทยที่นำเข้ามาสู่มือเกษตรกรและความดีต่างๆเหล่านี้ผมจะไม่พูดเอง ผมจะให้เกษตรกรที่ใช้จริงเป็นผู้ที่พูด
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
เป็นไงครับกับความภูมิใจขอเชิญคุณออสพูดกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ตั้งแต่ใช้ ตั้งแต่ใช้โกฟีดมาครับ
ครับ
ก็เห็นผลเร็วทันใจครับได้ข้าวน้ำหนักดี
ครับ
ได้ไร่ละเกียนกว่ามาตลอดครับ
โอ้โหจากปกตินี่ประมาณ
ครับไม่ถึงเกียน
ไม่ถึงเกวียนด้วย
ครับผม
แต่พอใช้โกรฟีดไปแล้ว
ครับข้าวกอใหญ่ได้น้ำหนักได้ข้าวเพิ่มขึ้นครับ
โอ้ เกวียนกว่าทุกไร่เลย
ครับผม
นี่แหละครับคือสักขีพยานของเรานะครับความดีต่างๆเราจะยกให้กับเกษตรกรท่านผู้ชมครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับพืชผักสวนเกษตรทุกๆครั้งที่เราไปต้องมีเคสมาฝากสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ